สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ล่าสุดนะครับแอดดูไปเห็นข้อความข้อความหนึ่งแต่มันเป็นการ repost ที่เหมือนกับเหยียดนะครับแล้วก็ดูถูกผู้อื่น กล่าวว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยบริหารลูกน้องเป็นร้อยธุรกิจเป็นสิบไม่เห็นพ่อแม่เขาวิ่งตามตูดนะ คือประมาณว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บิ๊กอะนะครับทำอะไรก็ดีไปหมดเลยทำอะไรก็เก่งไปหมดน่าชื่นชมพ่อแม่ก็ไม่ต้องมาคอยบอกคอยสอน มาเดี๋ยวเดียวเลยจ้าพ่อเทวดานะครับไอ้ไม่มีใครสอนเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับเพียงแต่ว่าน้องบิ๊กเนี่ยเขาผ่านบริบทการเรียนการสอนการ เทคประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมา เป็น เว ในใจของเขาด้วยนะครับเขาก็ต้องจำเส้นทางที่เขาเดินมาว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาแบบมีความรู้สึกอย่างไรกับชีวิตจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกมีความสุขเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเจอลูกเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า แอดดิวเห็นแล้วรู้สึกว่าคนเขารักบิ๊กเยอะนะรักบิ๊กเยอะเหมือนกันแต่มันก็ไม่จำเป็นต้องไปแขวะใครใช่ไหมครับ ไปแขวะประมาณว่าส่วนอีกคนเนี่ย ก็คืองานการ ไม่มีอ่ะ คือไม่มีเป็นของตัวเองเลยแต่พ่อแม่ต้องดูแลแบบใกล้ชิด คุณครับคุณฟังผมให้ดีนะครับนะ จะบอกว่าไม่มีใคร ไม่มีคนปกติที่ไหน เขาไปเอาคนนั้นคนนู้นคนนี้มาเปรียบเทียบ แล้วก็จะบอกให้ฟังอีกอย่างหนึ่งคือเส้นทางชีวิตของมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน คุณทำไมไปอยู่เมืองนอกล่ะถามก่อน ทำไมคุณไม่ใช้ชีวิตที่ไทยล่ะเพราะอะไรเพราะคุณกลัว ว่านิสัยของคุณ สมองปากมือทุกอย่างสัมพันธ์กันหมด คุณกลัวว่าคนอื่นจะตีปากคุณ หรือจะลุมคุณ คุณต้องไปอยู่ที่นู่น นะเปลี่ยนกฎหมายทุกอย่าง คุณจะว่าใครก็ได้ตามอำเภอใจเพราะกฎหมายที่นู่นกับที่นี่ไม่เหมือนกัน คุณลงมาคุณกลัวอะไรล่ะครับ กลัวไม้หน้าสามหรือยังไงฮะ บางทีคนปากไม่ดีก็มีคนที่อยู่เมืองนอกอ่ะคิดอยากจะทำอะไรอยากจะด่าอะไรก็ด่านะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเฮ้ยนี่เขาเป็นคนนะเขามีความรู้สึกนะพ่อแม่เขาเลี้ยงมาอย่างดีอยู่ดีๆคุณไปว่าเขาว่าเขาทำอะไรไม่เป็นพ่อแม่ต้องคอยดันตลอด พ่อแม่ต้องคอยสอนคอยดันตลอดแอดดิวจะบอกให้ฟังนะครับขนาดแอดดิวอายุ37 38เนี่ยย่างเนี่ย พ่อแม่ยังคิดว่าเราเป็นเด็กอยู่เลย ทั้งที่เราเนี่ยหาเลี้ยงตัวเองได้มีบ้านให้เขาเช่าแล้วก็นู่นนี่นั่นสารพัดธุรกิจ ทำไมอะครับ ทำไมต้องไปดูถูกเขาด้วยและพ่อแม่เนี่ย เป็นแรงสำคัญในการขับเคลื่อน ชีวิตของคนคนหนึ่ง เขาก็ภูมิใจในสิ่งที่พ่อแม่เขาผลักดัน เขาภูมิใจที่มีพ่อแม่ที่ดี หรือคนโพสต์มีปมครับ ฮะหรือยังไงหรือคิดว่า ต้อง ไม่ให้พ่อแม่มายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้เลยต้องทำคนเดียว เขาก็ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติของเขาว่าคุณไปห้ามเขาทำไมอ่ะ คนเราถ้ามีพ่อแม่คอยดูแล นะครับมันไม่ใช่เป็นการที่เราจะมาบอกว่าเฮ้ยพ่อแม่รังแกฉันดูสิพ่อแม่ติดตามตลอดเลยอะไรประมาณเนี้ยแบบเนี้ยใดๆแล้วยังไงอะครับมันเรื่องของเขาหรือเปล่ามันตัวเขาหรือเปล่า ก็เราถือว่าเขาโชคดีนะถือว่า โชคดีที่มีพ่อแม่คอยหนุนนำแล้วคนแก่เนี่ยคนที่อายุเยอะแล้วอ่ะเขาอยู่บ้านเฉยๆอ่ะเขาไม่อยากอยู่หรอกเขาอยากมีกิจกรรมอยากทำนู่นทำนี่ก็ปล่อยเขาไปสิมันคือความสุขของเขาอ่ะสู นะก็ปล่อยเขาไปเลย ไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะเราอ่ะไปสารแหนกับเขาทำไม เราอ่ะไปวุ่นวายไปเผือกเรื่องของเขาทำไม มันไม่ดีนะครับถ้าคุณจะยุ่งคุณจะอยากจะพูดอยากจะระบายอะไรก็ตามแต่ลงพื้นที่ส่วนตัวบ้านฟ้าเนี่ย คุณช่วยลงอะไรที่มันเป็นพลังบวกได้ไหมเพราะว่าแอดยูสังเกตหลายรอบแล้วมันมีแต่เรื่องลบๆมันมีแต่สิ่งที่ไม่ดี มันมีแต่เรื่องแบบว่าแบบ คุณก็รู้ว่าเขาเป็นคู่กรณีเป็นคู่ที่ไม่คุยกันเลิกลากันแล้วจบทุกอย่างคุณก็ยังไปแขวะ ฝั่งทางนู้นแล้วก็เอาคนของคุณน่ะไปเปรียบเทียบกับฝั่งนู้น ฝั่งนู้นไม่ได้มีอะไรแย่เลยนะครับแอดดิวพูดให้ฟังนะ อ่ะขอพูดในสิทธิ์ของแพรวซันละกัน แพรวซันเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรที่เลวร้ายให้กับแฟนคลับ มีแต่ความหวังดีปรารถนาดีและเขาก็แจ้งทุกวันเกี่ยวกับเรื่องของงาน ซึ่งมันก็เป็นปกติของศิลปินในวงการหมอลำถูกไหมครับและการที่คุณไปพาดพิงอะไรแบบเนี้ยนะเกี่ยวกับว่าประมาณว่าแม่เขาวิ่งตามตูด พ่อแม่เขาแบบโอ้ติดตามตลอด คุณรู้ได้ไงว่าน้องซันเขาไม่ทำ ฮะคุณรู้ได้ยังไง คุณต้องคิดตามนะครับว่า ทุกอย่างมันฝึกฝนกันได้ แอดดิวแบบให้อภัยนะ แอดดิวให้อภัยน้องซัน คือซันมันยังเด็กอยู่นะครับด้วยความเด็กด้วยความอยากรู้อยากเห็นด้วยความที่ น้องยังไม่โต แต่คุณค่าทางจิตใจการคบกัน เขาก็พูดรู้เรื่อง เขาเป็นวัยที่พูดรู้เรื่องเข้าใจอ่านบทละครมาแล้วนะแล้วก็เข้าใจชีวิต อายุขนาดนี้แต่เข้าใจชีวิตแต่พูดดีสมองดี ซันโมสธรถ้าคุณเปิดใจฟังคุณจะเข้าใจว่าน้อง อยู่คนเดียวก็ได้นะ อยู่กับแพรวพราวดูแลตัวเองก็ได้แต่ที่มีพ่อแม่มาคอยอยู่ใกล้ๆคอยทำนู่นทำนี่ก็เพราะว่าช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะ แล้วเราจะจับตาดูทุก24ชั่วโมงถึงผู้ชายคนที่ชื่อซันวงศ์ธรได้ตลอดเวลาเลยเหรอ ถามหน่อย แฟนคลับบางคนหรืออวตารเนี่ยมันจะว่างขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะว่างขนาดที่เจาะลึกเจาะประเด็น เหมือน ศิลปินระดับโลกอะครับ ศิลปินระดับโลกที่แบบว่ามีเฮลิคอปเตอร์วนอยู่รอบบ้านอยู่แม่งอย่างนั้นอะ คุณต้องเข้าใจนะว่าบริบทมันต่างกัน ความรู้สึกมันต่างกัน นะครับ แม่บิ๊กอยู่ที่ไหนล่ะ บิ๊กเขาอยู่ที่ไหนล่ะ แล้วซันวงศธรเนี่ย เขาก็มีพ่อแม่ พ่อแม่เขาจะเลี้ยงลูกยังไง หรือเขาจะ มี relationship แล้วก็มีความรู้สึกที่ดีต่อลูก มีสิ่งดีๆที่สามารถช่วยเหลือกันได้นะครับ มันก็เป็นความโชคดีของน้องที่เจอพ่อแม่ที่ดีมากๆเลย เราจะไปมองให้น้องซันกลายเป็นลูกแง่ คนที่มองเนี่ยเป็นคนผิดนะตรรกะป่วยมาก แล้วก็โยนความผิดให้กับซันกับพ่อแม่เขา โดยที่คุณไม่รับไว้เองว่าคุณไปด่าเขา คุณรับไว้เองสิครับ คุณไปว่าเขาว่าพ่อแม่ตามตูดอะคุณรับเองสิ หรือยังไงตอนเด็กๆคุณไล่พ่อแม่ออกจากตัวคุณเหรอ ตอนเด็กๆพ่อแม่เลี้ยงดูคุณมา คุณไล่พ่อแม่เหรอ หรือยังไง นี่เขาโตแล้ว โตในระดับหนึ่งแล้ว ทุกอย่างต้องมีพัฒนาการไอ้ดูก็พูดเสมอว่าทุกอย่างมันต้องมีพัฒนาการ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง เราต้องให้โอกาสคน พิสูจน์ฝีมือของคน เมื่องานยังไม่เสร็จ หรือมันยังไม่มีอะไรที่ต้องบอกต้องว้าวอะไรอย่างเงี้ย คือคุณไม่ต้องสารแหน่ครับ ไม่ต้องเสนอหน้ามาพูดนู่นพูดนี่ เพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันคือการ ทำให้ เพจของคุณเนี่ย มันมีพลังลบค่อนข้างสูง แล้วมันก็ต่อด้วยพลังลบ ต่อด้วยพลังงานที่แย่นะครับ ไม่มีอะไรที่ดีเลย ไม่มีการชื่นชม ไม่มีการมองความเป็นจริง เพราะอะไร ชื่นชมไม่ได้ เดี๋ยวบิ๊กเกลียด ชื่นชมไม่ได้เลย ไม่ได้ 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 เดี๋ยวเขาจะหาว่ารักน้องซัน ชื่นชมไม่ได้ เพราะว่าซันเป็นคนน่ารังเกียจ เราเอาแต่บิ๊กคนเดียวดีกว่า เรารักบิ๊ก คุณรักบิ๊กก็รักไป แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแซะหรือไปสารแนเรื่องของคนอื่น ถ้าคุณรู้ไม่จริง นะครับ รู้นะว่าใครอ่ะ แต่ไม่พูดชื่อนะ เพราะว่าคนด่า แพรวพราวด่าซันก็เยอะเหมือนกันนะ มันมีหลายเพจครับ มีมัน20กว่าเพจอะเต็มไปหมดอะ หาให้เจอแล้วกัน เพราะว่ามันเยอะมาก แล้วบอกเลยว่า เพจบางครั้งก็ต้องเข้าใจนะ ไม่ใช่หาแต่ engage ตัวเอง ต้องเข้าใจ การทำงานของ ศิลปินบางส่วนด้วย นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกัน นะ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ